ตัวไหนครับ
คชสาร เจ.เอฟ พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยเอยชาติแต่ ชาติได้119
ก็มาผ่านสบายๆเลย
ครับ
120เราต้องคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
คืออยู่มาขึ้นโลนี้ครับ
ก็ลงมานิดเดียวเอง
ครับ
นะเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
เขาอยู่พัทยา เจ.เอฟ พุ่มพันธุ์ม่วงนะ
มาอยู่นี่ได้กี่ไฟต์ละ
ก็อยู่นี่ต่อยได้หลายไฟต์แต่ว่าต่อยอยู่พัทยา
เอาก็คือ
ลูกพี่ก็จับมวย
ได้เคลื่อนไหวอยู่ที่นู่นเนาะ ได้ชก3ยกใช่ไหม
ครับ
แล้ว5ยกล่าสุดอะชกไว้ที่ไหน
ไว้ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะนอก ดูสาม
ก็คือไฟต์นั้นนี่เมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมเพิ่งกลับมาเป็นไงร่างกายตอนนี้กลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ว่าน่าจะ100ครับตอนนี้
น่าจะ100เลยนะ
ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่นู่นคุณพ่อซ้อมมีใครบ้าง
มีเยอะก็มีพวกมวยจีน
ก็คือตัวใหญ่ๆเยอะเลย
เข้ามา ครับ
แล้วเราเก็บตัวไฟต์เนี้ยรวมๆกี่วัน
รวมประมาณสัปอาทิตย์นะ
ครับผมแล้วต้องเจอกับ เหนือพยัคฆ์
เหนือ เพชร
เหนือเพชรเหนือเพชรพรุ่งนี้เคยเจอกันยัง
ยังครับ
โอ้โหเห็นรูปร่างแล้วเป็นไง
<laughs> ก็ใหญ่
ใหญ่นะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอน้องแบบนี้ยาวๆสไตล์เราคือ
ก็ตามสไตล์ครับ บู๊
บูเลย
ครับ
ยกไหนเดินดี
ครับยกแล้วแต่ครับแล้วแต่ลูกพี่สั่ง
เอ้ย โอ้แล้วเรากลัวหมดไหมเนี่ยไม่ได้ชก5ยกแบบว่าเต็มเต็ม5ยกนี่นานมาก
ไม่กลัว
หรือว่าปิดเกมก่อนเลย
ผมไม่กลัวมันลุกเดินขึ้นไปแล้วไม่สู้น่าจะสู้สู้
อยู่ที่ร่างกายคิดว่าจะหมดไหม
ไม่น่าหมด
เพราะว่าซ้อมดีเลย
ครับ
อ่ะเราอายุเท่าไหร่ละ
อายุยิบ เดือนหน้าก็29 ปีครับ
ก็จะ29แล้วเนาะเรา คนจากจังหวัด
ตัวตัก
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยมี55ไม่เกิน56
ยิ่งซ้อมน้ำหนักยิ่งลดนะ
ครับ
<laughs> ทำไมคือร่างกายมันดีก็
อาการมันก็อยู่ ประมาณนี้ครับ
อ่ะเราพื้นเพเราเป็นมวย
ไม่บู๊
ครับซ้ายหรือขวา
ขวา
สูง100
163
เราชกมวยทั้งหมดนี่กี่ร้อยละ
น่าจะร้อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็พรุ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ขอบคุณครับ